ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านที่ว่างงานเหมือนอิ๋วเนี่ยนะคะ อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำปลูกผักไว้กินนะคะ แต่ทีนี้นี่ กินอย่างเดียว ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆอยากจะได้บ้าง หรืออยากจะ มีรายได้เสริมอะไรประมาณนี้นะคะ ทำตามอิ๋วเดี๋ยวอิ๋วพาทำนะคะอิ๋วจะพาเพื่อนๆทำไปขายตลาดนะคะ มีวิธีการแบบง่ายๆนะคะทำให้งามแล้วเราก็เอาไปขายนะคะ กระถางละถุงละ10 บาท 20 บาท แล้วแต่พื้นที่นะคะเพื่อนๆเราปลูกได้งามแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะในไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือลงดินนะคะ พองามแล้วอย่างนี้แล้วนะคะ พอมีเม็ดสุกแล้วนะคะ อันนี้เฉพาะพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงพริกบ้านนะคะ ไม่รวมพริกจินดา เม็ดเขียวๆแดงๆนะคะ ไม่รวมนะไอตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ สามารถเก็บพันธุ์แล้วก็ปลูก แล้วก็งามได้เท่าที่เราดูแลนะคะ จะดกหรือจะไม่ดกอยู่ที่เราดูแลนะคะ ขนาดเพชรเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อยู่ที่เราบริหารจัดการนะคะ ทีนี้พอเขาสุกแล้วนะคะ อิ๋วจะพาเพื่อนๆทำนะคะ สุกแล้ว เราจะใช้การเลือกเอาเม็ดสวยๆนะคะ เม็ดสวยๆสุกแก่จัดแล้วนะคะ จะใช้เป็นเม็ดสดๆนี้ยิ่งดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะเผ็ดร้อนมือเราเนาะจะลำบากนิดนึงนะคะ ของอิ๋วนี่คือเราเพาะเป็นส่วนมากเนาะแล้วก็อิ๋วก็จะเก็บมาแล้วก็ไปตากแห้งก่อนนะคะ เม็ดมันก็จะร่อนนะคะ มันก็จะเอาออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ได้ง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าเราสดๆเพาะสดๆเลยก็ยิ่งขึ้นไวนะคะ7วันไม่ถึง7วันก็งอกแล้วนะคะ แต่ถ้าแห้งแล้วนี่ก็จะใช้เวลานานกว่าสักหน่อยหนึ่งอาจจะใช้เวลาสัก10หรือ15วันนะคะ จะนานกว่า นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ได้มาอย่างนี้แล้วนะคะ ตากให้แห้งแล้วมันร่อนแล้วก็ ทุบๆแกะๆสักหน่อยได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะเอามาลงถุงดำนะคะ ลงถุงดำสูตรการ ผสมดินอิ๋วได้ให้เพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็มีหน้าดินแล้วก็มีแกลบแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ3ส่วนเท่าๆกันผสมแล้วก็ใส่ถุงเข้าไปนะคะ ถุงที่อิ๋วใช้นี่ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยคือ3 คูณ 7 นิ้วนะคะ กรอกวางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเม็ดพันธุ์เนี่ยไปโรยนะคะ หยอดลงเป็นหลุมๆนะคะ อันนี้เราเก็บเม็ดพันธุ์เราเอง เม็ดเรามีเยอะอิ๋วก็จะใส่ให้เยอะหน่อยนะคะ7 เม็ด10 เม็ดต่อถุงนู่นแหละนะคะ แล้วเผื่อคนเขาซื้อไปเขาก็จะได้ไปแกะ ปลูกแยกอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือเราทำเป็นถุงขายนะคะ งามแล้วเอาไปขายอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะปลูกเพื่อ ปลูกเองปลูกเพื่อเอาเม็ดเป็นปลูกเป็นต้นอย่างนี้นะคะอิ๋วจะใช้การเพาะ แยกต่างหากนะคะ แล้วก็จิ้มออกมาเป็นต้นๆแบบนี้นะคะ พอได้2ใบอิ๋วก็จะเอามาใส่ในถุงนี้แยกเป็น1ต้น1ต้นนะคะ เพื่อว่าถ้าเกิดว่าเราไป ลงเป็นหลายๆเม็ดได้ พอแยกออกแล้วมันจะเหี่ยวรากก็จะกระทบกระเทือนนะคะ เราจะใช้การปลูกแบบตั้งแต่2ใบใส่แยกในถุงนี้เลยนะคะ เป็นถุงเดี่ยวๆต้นเดี่ยวๆพองามแล้วเราค่อยเอาไปใส่กระถางใหญ่ แล้วก็บำรุงให้เขางามแบบนี้นะคะ อันนี้คือการปลูกเพื่อเอาเม็ดไว้กินไว้ขายเนาะจะใส่เป็นต้นเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะ ทำเพื่อ เอาต้นพันธุ์เอาเบี้ยมันไปขายนะคะ เราก็จะใส่ให้เพื่อนๆไปเยอะๆหน่อยนะคะเผื่อเขาซื้อไปเขาจะได้เอาไปแยกปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ การปลูกของอิ๋วก็จะง่ายๆเมื่อกี้บอกแล้วเนาะรดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มแล้วแล้วก็ควักหลุมค่ะเพื่อนๆควักหลุมลงไปสักประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะคะ นะคะ แล้วก็หยิบใส่เลยค่ะ เนี่ยใส่ไปหยิบมืออย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆดูแลนะคะ ประมาณ7 ถึง 15 วันเนาะ ถ้า10 วันนี้บางทีถ้าเม็ดแห้งมันอาจจะนานหน่อยค่ะ นานกว่าเม็ดสดนิดนึงนะคะพอเขาขึ้นมาได้2ใบแล้วเพื่อนๆเอาปุ๋ยเกล็ด ผสมน้ำนะคะ รด ทุก3วันนะคะเขาจะงามไวมากนะคะพอได้ต้นได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ มีใบจริงเยอะๆแล้วแต่พุ่มสวยๆแล้วเราค่อยคัดไปขายนะคะเพื่อนๆอิ๋วจะเอาไปขายนี่ถุงละ10 บาทได้เยอะเลยนะคะถุงละ10 บาทแล้วบางทีถ้าขายส่ง ก็10 บาทเนาะบางทีก็ ถ้าเราทำได้งามๆเขาก็มารับไปขายแล้วเขาก็ไปส่ง20 บาทอีกทีหนึ่งนะคะบางทีอยู่ตลาดสดเขาขาย20 บาทนะคะแต่ถ้ามาเอาที่สวนเราเราส่งให้10 บาทไปขาย20อย่างนี้เนาะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ว่างงานนะคะอยากทำอยากมีรายได้นะคะ พวกพริกพวกมะเขือพืชผักสวนครัวเนี่ยค่ะเพื่อนๆทำแบบอิ๋วนะคะเอาไปนั่งขายนะ ได้อยู่นะ ถุงละ10 บาทนี่10 ถุงก็100แล้วนะคะ อยู่ที่ความสามารถเราด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นรายได้ช่วยพ่อบ้านเราไปอีกทางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะอันนี้บอกเผื่อเพื่อนๆสนใจที่อยากจะทำเพื่ออยากจะมีรายได้เสริมนะคะ โอเคพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ